กันนี่มันเกิดขึ้นได้ั้งนั้นมันอยู่แบบนี้ที่มันได้ทะเลาะก,กันทุกอย่างไอ้โถันหลายเรื่องอย่าดูว่าอยู่แบบนั้นนะจีบผู้หญิงด้วยนะกูบอยรู้จ้ะผมตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนสวยเหมือนผู้หญิงไร้ขิงเถอยผู้หญิงนักรทมนี่สวยจริงๆยอมรับอ้วนผอมก็ไม่พูดถึงนะั้นแต่ว่าขาวนี่ขาวทุกคนเลยขาวทุกคนเลยเออขนาดมาเจอครูตั้งแต่ตอนเย็นมาเย็นม้อยขนาดผมยังขาวเลยนี่โอ้ แค่มาระยาดดีด้วยคิดดูเวลาโดนเนี่ยมีมาระยะดคมเรียบร้อยคนแก่กูไอ้บามองเปเป็นไงเป็นคมมันลูกูเห็นตะปาปอ,อ,อาตะกร้าเครื่จำอ่างตะกร้ามาก <c oughs> ชอบทั้งนั้นคนแก่ที่นี่สนุกแต่่าสนุกอ,อขนาดแกได้ยังจีบกันเลยหน้าโรงหนังจีบเออมึงเห็นไหมวันนี้ผู้ชายตั้งแปดสิบได้แล้ว ผู้หญิงนั้นประมาณเจ็สิมาผู้หญิงนั่งอยู่ที่หน้าจอผู้ชายเดินเข้าไปใคล้แล้วก็สะกิดและถามน้องปลูมีไหมน้องเขาขอมากใครบ้าเอ้ยไม่ไม่ขอมากหรอกจีบเลยรู้แล้วผู้ชายไปถึงถามน้องมีลายไหมผู้หญิงนั้นว่ามีสองทลายลูกขึ้นให้แต่ยังไม่ได้ปอกมากเออแล้แลกแกนี่อยู่แบบนั้น ทีนี้การคิดว่าพกแกจะอยู่ที่นี่ไม่ไปกยนงไแล้วทองครับผมไม่ไปก็ผมขออยู่ที่นี่อยู่บ้านก็บ้านดูแลบ้านการที่น้องจะไปหาเมียขอวน้องกระจนสักได้คนดีมีความสามารถนี่ทองมีเมียหรือเปล่าอ่ะมีก็ผมได้คนใต้ครับคนใต้อ่ะครับทำอาชีพอะารกรีดยางนะถึงแม้ยางจะไม่เพลงแต่ว่าตอนนี้ก็พออยู่ได้สวยไม่มีเมืองที่ได้สวยดิน้ำหนักนี่ตอนนี้ก็น้ำหนักตีิด48กิโล จี่สิบแปดกิโลฮะสี่สิบแปดกิโลเขวนเท่าเขาใหญ่อยู่ม่กูพูดตี่แบบกูพูดตี่เหลือจากร้อยไปอ๋อที่เกินจากร้อยไปเออร้อยสี่สิบแปดมึงคิดดูเห็นไหมไงออกกำลังกายออกแล้วซไอ้อูล่าอูเป้แล้วมันก่อนพอใส่ก็ไปแล้วมันติดอยู่หมุนไม่รอดโอ้ยวงมันกับอิวพอดีเลยอ่ะนี่โอ้ น้ำหนักร้อยสตอนนี้ขึ้น179แล้วมึงบอกเมียมึงดีขอกางเกงนยายให้กูตัวนึงเอาไปไนายคูพาไปทำมุง้งคืนแล้วนอนกันตั้งหมู่บ้านเลยอ่ะพูดเพี้ยแบบนี้คุูไม่อยากจะพูดด้วยมีเมียเก่งนะเออเมียกูเก่งแก้วรู้หรือเปล่าตัดยางกรีดยางเช้าหนึ่งสองร้แผ่นคนเดียวนะไม่ต้องมีใครช่วยกันใช่ไหมชเช้าละสองแผ่น เกินเหตุเปมึงผู้หญิงอะไรจัดยาม้าหนึ่งั้งสองร้อยเป็นกูไม่เชื่อว่าไม่ใช่ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแหละสู้เมียกูได้เมียกูขึ้นต้นมาเร้าานี่ขึ้นมาเร้าวันหนึ่งสามพันลูกผู้หญิงขึ้นมาเรล่าวันสามพันลูกว่าไม่ใช่ั้งไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแหละโมโม,มปวพวกพวก,ก,กนี้โมทั้งนั้นเลยสู้เมียเราได้เมียเ,เรานี่เกิดลูกทางคนได้ทะ้ว้ย ผู้หญิงเกิดลูกทางตูดกูไม่เชื่อหรอกไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแหละถึงห่างก็ไม่เกินนิว้วของไอ้โตใกล้เคียงกว่าเพื่อนลามกจกกระเพรดไม่เข้าเรื่องเลยพูดจาพูดอะไรมันเสียเวลาไม่ชอบเลยเพราะนั้นพวกเราอยู่บ้านเนอกว่าบ้าน ตัวงยอดทองจะไม่ไปกับข้าว่าอย่างนั้นเหรอครับผมอยู่นี่ครับสบายใจกว่าคิดดูในยุคนี้ลุกขึ้นตอนเช้าได้ยินเสียงไก่มันขันอทองจำเสียงไก่ได้เอออ่อเสียงไก่หัว<า>เสียงกอ้าเสียงนกดเวาตัวเล็กตัวเล็ก,กเล็กอีก เล็กกว่านั้นเล็กอีก <S <S เดี๋ยวมันเล็กเกินเพื่อนร้องไม่ออกหอได้ไหนเสียงอเออเสียงไกหว้ามาเสียงนาฬิกาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาหมุนเครื่องใกล้คุณหมิ่นปากนาฬิกาจะจายแล้วนะ ไม่แปลงเข็มเลยมึงนาฬนนิกาเออนาฬิกานาฬิกาเราือนเล็กอะไรอะไร้โถสริง